วันนี้เที่ยวสนุกไหม
อืม
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราชวนมาเที่ยวอีก ได้ แล้วนี่พี่จะด่าไหมเนี่ย
หลิน
เดี๋ยวเราไปก่อนนะเจอกัน
ทำไมหลินทำตัวเหลวแหลกอย่างนี้อะ แล้วก็ไม่โทรหาเจ้ด้วย ตอนที่เราตกลงกันไว้แล้วอะ
เคยสนใจกันด้วยเหรอ
หลิน คือหลินโทรหาเจ้แค่ตอนที่หลินมีปัญหา แล้วหลินก็หายไปเลยอะไม่ติดต่อมาอีกอะ แล้วนี่ยังไงเนี่ย ไปสักมาเหรอ เจ๊เข้าใจนะเว้ย ว่ามันคือการแสดงตัวตนของหลินอะ แต่หลินก็รู้นี่ ว่าครอบครัวเราอะไม่มีใครชอบคนที่สักอะ แล้วทำไมหลินยังทำอยู่อะฮะ
เจ้ไม่ต้องมายุ่งได้ปะ หลินจะสักหรือทำสีผม มันก็เรื่องของหลินอะ มันไม่ใช่เรื่องของเจ้
จะให้เจ๊ เลิกยุ่งกับหลินได้ยังไงอะ ในเมื่อหลินเป็นน้องสาวเจ๊อะ เจ๊เป็นห่วงหลินนะเว้ย หลินอาจจะคิดถูกก็ได้ ที่โลกข้างนอกแม่ง มีอย่างอื่นให้น่าสนใจ มันทำให้เรารู้สึกว่า แม่งดีกว่าที่เป็นอยู่ในตอนเนี้ย แต่ต่อให้มันจะยุ่งยากขนาดไหนอะ เจ้ก็ยังอยากจะอยู่กับหลินที่นี่
แล้วไง เจ้จะเป็นใครก็ได้ ไปที่ไหนก็ได้ ทำไมไม่เลือกสักที่ ที่ที่ น้องสาวเจ้ดีกว่านี้ ที่นี่ เราไม่เคยมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันเลย
ใช่ มันไม่เคยมีเลย แต่อย่างน้อยอะ ช่วงเวลาเหล่านั้น เจ๊ก็ยังได้อยู่กับหลินไง